อย่าวิ่งตามนะครับไม่ต้องวิ่งตาม
ยังไม่
ระวังนะครับ ตรงกลางระวังนะเขาวิ่งชนนะครับ
ตรงกลางต้องหลบเขานะคะ
นิดมานิดมานิดมานะครับพร้อมนะลุยนะโอเคนะนะครับเพราะนั้นความเป็นอันยิ่งใหญ่รอท่านอยู่ฝั่งนู้นของกองไฟนะครับพร้อมยัง พร้อมแล้วไปเลยครับลุย กูทำได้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 
ไม่ทันพี่ประเทืองเฉยเลย ชัตเตอร์มันช้า
ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลย เจ๋งว่ะ
เล่นของหรือเปล่าไม่ติดน่ะ
เอามา มาหาผมมองผมมองผม
กูทำได้กูทำได้กูทำได้
โอ้ย สุดยอด มาก็มองมาที่หัวหน้าเนี่ย
กูทำได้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 
เอามา พี่บี้มาฝั่งนี้พี่บี้มาฝั่งนี้ มองมาที่หัวหน้าเนี่ย
ทำเท่าไหร่
เท่าไหร่ มา
ไป
โอ้โหบ้านกี่หลังวะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ชัตเตอร์มันช้ามันต้องกดเร็วมากเลย
มองมาที่ผมครับ
ไปเลยครับพี่
จังหวะที่เขาก้าวมาก็พุ่งกดเลยครับ
มองมาที่ผมนี่
ล้าน10 ล้าน 10 ล้าน10
กด
ล้าน10 ล้าน
โอ้โห
โอ๊ยคนนี้ไม่ติดอ่ะ
เฮ้ยทำไมนิ่มจังเลยวะ เฮ้ยทำไมนิ่มขนาดนี้อะ
คนนี้ไม่ติด
พี่เอกมองมาที่ผมพี่เอกมองมาที่ผมนี่มองมาที่ผมนี่ มองมาที่ผม
กูคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกกูนี่ทำได้กูทำได้24
อ่ะ
ล้าน ขออีกรอบได้ไหมไม่รู้สึกเลยแหม
เฮ้ย เย็นเย็นเย็นเดี๋ยวคนละรอบก่อนคนละรอบก่อน มองมาที่
4 ล้านนะไปหาหัวหน้าเลย
มาเลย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  เอ้ย นิดมามองมาที่พี่นี่พี่เอกพี่เอกมาพี่เอกพี่เอก
ครับ
พี่เอกมารับมารับนิดมารับนิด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 
สองถ้วย of the year สองถ้วย of the year
เอาใจ เย็น
of the year of the year of the year
สุดยอดสุดยอด รับด้วยรับด้วยรับด้วย
3 ล้านครับ3 ล้านเดินหาคุณเดียวนะครับได้ชัวร์ชัวร์
สุดยอดเจ๋งว่ะ
ให้สี่เลยให้สี่เลย4 ล้าน4 ล้านเลย
ชัตเตอร์มันช้า
เจ๋งว่ะ พี่สาวเจ๋งว่ะโอ้ย
สองพี่หาคุณเดียวเลยครับ
เจน่ามา
กูทำได้กูทำได้
มองมาที่ผม แล้วมองมา ตีมือหน่อย เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ มันไหมมันไหม มันไหมมันไหม
เอารับวันด้วยรับวันด้วย
มันมา
ทำได้
มองมาที่พี่เนี่ย
ทำได้
เจน่ามาเจน่า
ไป
ไปสเปนไปสเปนสเปนสเปน
มาเลยมาเลย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เอิง ทำไมมันนิ่มกันจังวะ เอ็งไม่กลัวกันเลยเหรอ แบงค์มา
ไม่เป็นไร
เท่าไหร่แบงค์เท่าไหร่
แบงค์จะติดสเปนครับ
เท่าไหร่นะ สเปนนะมาหาสเปนเลย
หาพี่เดืองเลยครับ
สเปนสเปนสเปนโอ้โหเฮ้ยมึง นี่ไม่รู้สึกอะไร โอ้โหนิ่มมากเลยอ่ะ
โอ้ยเจ็บมดกัน
โอ้โห
เกลี่ยก่อนไหมหัวหน้า
ฮะ
เกลี่ยก่อนไหม
ไอ้เดี๋ยว
รับ UM of the Year ด้วยครับ
เท่าไหร่นะ
UM of the Year
มาหาเอาเยียเลยมา มองมาที่นี่UM of the Year
ทำได้กูทำได้กูทำได้ เจ๋งว่ะ ขออีกรอบนึง
บอกแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องกลัวอะไรนะ
ไปเก็บเบี้ยให้ได้2 ล้าน
2 ล้าน
รับด้วย2 ล้าน
มาเลย2 ล้าน2 ล้าน
2 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้าน 2 ล้าน
อ่า